โอ้ อะไร <laughs> อะไร แบบนี้ก็ได้เหรอ <laughs> ฉันเข้าใจนิดหน่อยแต่ โอ้โห ทำไมแบบนี้นะคะ ไม่เข้าใจเลย สวัสดีค่ะผู้ชมทุกท่านนะคะ 대박언니นะคะ 안녕하세요 대박언니입니다 วันนี้คลิปที่ฉันเตรียมมารักคนนี้สองคนนะคะพันไทยบอกว่าช่วงนี้ที่ไทยดังมากเลยดังมากเลยก็เลยฉันอยากดูคลิปนะคะรีบไปดูด้วยกันนะคะ โอ้พันไทยส่งคลิปว่า TikTok TikTok ก็ ตั้งแต่ฉันเรื่อง ไม่รู้ค่ะแต่ ตอนนี้ เข้าใจนิดหน่อยค่ะ <laughs> ตลกมากเลย โอ้ เก่งมากเก่งมากเลย
เธอ หรือเธอบ่ฮู้จัก ว่าเขาคือคนฮัก ของเฮา มาแต่โดน
หืม
เธอ คือจังหน้าด้านหน้าทน แอบแชท แอบคอ ขอเบิ่งอีหยังกัน ตบมือข้างเดียวสิดังตี
อ่าภาษาอีสานใช่ไหมคะ
ถ้าแฟนเธอบ่มีใจ ถ้าฉันเล่นเขาปฏิเสธไป ก็จบส่ำนั้น แต่นี่เขาบอกว่าเขาโสด อยู่ในโหมดแฟนตายไปหลายวัน แล้วเธอสิให้ฉัน เฮ็ดจังใด แต่ถ้าเธอฮู้แล้ว เธอสิเลิกอยู่บ่
โอ้
เฮาเลิกบ่ได้ก็คนมันหักหัวใจ ไปแล้ว ความหักมันควรสิมีสองคนเท่านั้น เธอกับเขาสิหักกันฉันยอมบ่ได้ แล้วสิให้เฮ็ดจังใด กะหัวใจ
โอ้
มันหัก
อะไร <laughs> อะไร
เคยท่องอยู่บ่ หลายใจบ่ที่เฮ็ดให้เขาแตกหัก อยากขอแค่ฉันได้หัก บ่แค่อีหยั กทั้งนั้น
แบบนี้ก็ได้เหรอ <laughs> ฉันเข้าใจนิดหน่อยแต่ โอ้โห ทำไมแบบนี้นะคะ <laughs> ไม่เข้าใจเลย แต่ว่า อืม
ตบมือข้างเดียวสิดังตี
อ๋อ
ถ้าแฟนเธอบ่มีใจ
โอ้ my god
ถ้าฉันเล่นเขาปฏิเสธไปก็จบส่ำนั้น แต่นี่เขาบอกว่าเขาโสดอยู่ในโหมดแฟนตายไปหลายวันแล้วเธอสิให้ฉันเฮ็ดจังใด แต่ถ้าเธอหูแล้วเธอสิเลิกอยู่บ่ บ่ เขาเลิกบ่ได้ก็คนมันหักหมดใจ ไปแล้
อร่อย
ว ความหักมันควรสิมีสองคนเท่านั้นเธอกับเขาสิหักกันฉันยอมบ่ได้ แล้วสิให้เฮ็ดจังใด กะหัวใจ มันหัก ศีลข้อสามเคยท่องอยู่บ่ ละอายใจบ่ที่เฮ็ดให้เขาแตกหักอยากขอแค่ฉันได้หัก บ่แค่อยากทั้งนั้น
อืม เก่งมาก อืม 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 โอ้
ความหักมันควรสิมีสองคนเท่านั้นเธอกับเขาสิหักกันฉันยอมบ่ได้ แล้วสิให้เฮ็ดจังใด กะหัวใจ
อืม
ศีลข้อสามเคยท่องอยู่บ่ ละอายใจบ่
อืมหัวใจมากเลย
บ่แค่อยากทั้งนั้น แต่ฉันบ่ให้หัก แต่ฉันสิหัก
ว้าว ว้าว ภรรยาที่สองคนบอกว่ารักมาก อ๋อจนแยกทางไม่ได้ ก็ฉันคิดว่า <laughs> ตกใจหมดเลยค่ะ โอ้โห ตกใจหมดเลย คิดว่าอืมรักกันจริงๆนะคะอืมถ้ามีคลิปดีๆอีกก็ช่วยแนะนำด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ อันยอง